วันนี้ก็จะพามาดูยามยืนอยู่ยืนอยู่เฉยๆทั้งวันไม่ทำอะไรครับ ดูครับเห็นกล้องมาทางนู้นหน่อยครับ แต่งตัวเหมือนจะพกปืนพกอะไรดูครับเต็มเลยครับ กระสุนเต็มลำกล้องเลยครับ ยอดเลยครับแล้วก็ยืนท่าเดิมตลอดทั้งวันครับ โอ้ย ยอด เอ้ยยูทูบเบอร์มาแล้วยูทูบเบอร์ เนี่ยเจ้าเขานี่เขาทายกัน ศูนย์จุดห้า ไป YouTube นั่น ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว เห็นบ่ ภาพมันต่างกันครับหนึ่งอยู่บ่
พี่พี่ต้องเอาขั้นนั้นหันหน้ามานี่
นี่จอดอย่างนี้เตือน
อันนี้เป็นเมียของอันบ้านนอกค่ะ ใครที่อยาก เอฟ ซี ของอันบ้านนอกอยากรู้ว่าเมียเขาเป็นใครนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายไหม ฮะหวาน หวาน อันนี้ผู้บ่าวขายรถกับเมียอันบ้านนอกครับ <laughs> ยิ้ว
นี่ตั้งกล้องมองนี้พอดีหวาน ไปเลยดิ
ตั้งกล้องไม่ได้ไม่ค่อยถือ ไม่ค่อยถือของกับรถ ไม่สาย
เหมาสามขั้นนี่เท่าไหร่ เหมาเหมาสามขั้นนี่เท่าไหร่ก็ ซื้อเลขนี่ซื้อสามขั้นไว้แต่แก้เขาวะ
สามขั้นกับประมาณล้านหนึ่งครับ
อ๋อ โอเค สามสามเก้าเนาะ ยืนคำเอวขึ้นเนาะ ยืนคำเอวขึ้นเลยเนาะ ได้แล้วบ่คอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์ไหนเนี่ย คอนเทนต์ไหนเนี่ย หวานหวาน เออ
เออคืออยู่คืออยู่
ไหนไหนอยู่หวานเดี๋ยวแล้ว
<laughs>
ต้องสาวเฟสีค่ะ
เอายังไม่ได้ถ่ายเลย
เอา
ขอเนี่ยขอเนี่ยภาพนึง
เอ้ย ก็หมอ อย่างนี้
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
อ่าคุณรู้สึกยังไงครับกับไอ้อันผู้บ่าวนอกครับ
เขาเปิดตัวแล้วนะ เขาเปิดตัวแล้วนะ
ยูทูบเบอร์มันเยอะครับบริษัทนี้
โอ๊ยมันจะได้ยากพูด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 ถือขากล่องคุณ
ครับผมเอายู
โอ๊ย
ยูทูบเบอร์เจอกันครับผม
สู ยังพูดได้กดไลค์กดแชร์กัน
เป็นอะไรกับอันยูทูบเบอร์ครับ
มี เมื่อเมื่อผู้บ่าวขายรถครับอย่าลืมกดไลค์ช่องผู้บ่าวขายรถแน่ว่าสั้น คุณคุณต้องทำ คุณต้องทำแฮชแท็กว่าคลิปนี้ไม่มีสาระ เอา เอาหวานเอาเอาแบบพิสาระก่อนจบคลิปกันนะรถคันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเต็มสี่แสนเก้าพันนะ
สี่แสนกับเก้าพัน
ใช่ค่ะ
แล้วเราขายเท่าไหร่
เราขายอยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะคะ
ราคานี้เงินสดหรือจัดไฟแนนซ์
จัดไฟแนนซ์ค่ะ
เงินสดราคา
ไม่ขาย
เงินสดเราต้องมาติดต่อที่สาขานะคะ
<laughs>
เพราะว่าราคาเงินสดจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ
รถเป็นปีไหน
รถปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตอนเดียว มีสามคันให้เลือกค่ะ
อ่า
ลูกค้าส้มเป็ดผมไม่ขายนะ
โอ้ยหัวนะ
ตอนนี้ในช่องหนึ่งมีสามยูทูบเบอร์
พี่จอย
ยินบ่ ช่องหนึ่งมีอยู่สามยูทูบเบอร์สู
มีบ่มีสองพี่มันดีเมื่อยในการใส่ชีวิต
อย่าลืมกดไลค์ให้ผู้บ่าวขายรถกับอีพอคอย Daddy Channel
ชีวิตที่อยากเอากับ ต่างกอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ Daddy Channel กับผู้บ่าวขายรถนะคะ แล้วก็
พี่แชร์ไปเพจเราด้วยได้ไหมพี่ทำแบบแบบแชร์ไปเพจเออเออ จังไหนวะไปแชร์ไปเพจของ เออเดี๋ยวไปยืนแชร์
เอาสาระก่อนปิดก่อนปิดกล่องกันนะ <laughs> หาสาระกับคลิปนี้กัน สำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดี สามารถรับรถศูนย์บาทได้ไหมคะ น้องน้ำหวานคะ อ่าใครที่หารถใช้งานนะคะ รับรถศูนย์บาทค่ะ ขับฟรีหกสิบวันค่ะ เราปิดท้ายด้วยยูทูบเบอร์สามคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Daddy Channel นะคะ